สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเล่นเกม Rider Card กันครับ อันนี้เป็นแบบ สี่สี่ นะ ทีมแดงกับทีมน้ำเงินครับ มาลุ้นกันใครจะชนะ อุ้ยอันนี้เป็นด่านทะเลทรายนะครับ สนุกสนุกครับด่านนี้ ลองกดในตัดไปครับ มีการกระแทกกันเล็กน้อย ตอนนี้กำลังช่วงชิงกันอยู่ครับ กดในตัดออกไปครับ ตอนนี้แดงนำอยู่ครับ โอ้โห โดนเลยครับ ขีปนาโดนขีปนาวุธต่อต้านรถถัง กดในตัดไป เฮ้ยโอ้โหไปกระแทกมันอีก ตอนนี้ที่หนึ่งยังเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่โดน ตอนนี้จ่าฝูงมีแต่สีแดงนะครับ ยิงในตัดออกไป เอากล้วยไปไม่รู้ใครจะโดนนะครับ พวกเดียวกันก็โดนนะ อุ้ยอุ้ย ปัดกระโดดออกไปครับ โดนไปหนึ่ง อุ้ยเกือบโดนกล้วยของเพื่อน อุ้ยเก็บของไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร เฮ้ย เกือบโดนครับ ถ้าโดนเมื่อกี้นี่มันจะติดสตันนะครับ นานพอสมควร ที่หนึ่งโดน เอาดิ เปิดเกาะสู้ไป ยาวๆครับหนึ่งยาวๆ อย่าหันไปมองข้างหลังครับ อุ้ย เปิดเกาะสู้ครับ เฮ้ย โอ้ยสะกิดโดนสะกิด เสียหลักออกไปครับ โอ้ย โอ้โห มาอย่างสวย เข้าที่หนึ่งครับ กับไซสุดัส เพื่อนตามมาที่สองและที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก เป็นสีน้ำเงิน โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้า มีสีน้ำเงินติดเข้ามาแค่หนึ่งอันดับนะครับ เรียบร้อยครับ ทีมแดงเป็นฝ่ายชนะครับ ของเรานั่นเองครับ โอ้ย สุดยอดครับ สนุกนะครับเกมนี้ ด่านทะเลทราย
แหม่มันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ